ไม่มีเรื่องบังเอิญถ้าคุณเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mollytears Tarot นะคะ เฟิร์สขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนทั้งการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks แล้วก็การ donate ค่าขนม ค่าไพ่สวยๆให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อและรายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลยวันนี้ หัวข้อในวันนี้ของเราก็คือ ในเวลานี้ไพ่อยากบอกอะไรกับเรามากที่สุดนะคะ ก่อนอื่นก็จะขอเช็คพลังงานของทุกๆคนจากไพ่สำหรับนี้นะคะ เป็น ดี เอ ไอ Utopia หรอ อืม ซึ่งแบบเฟิร์สใช้แบบว่าไม่ถนอมเลยดูขอบทงขอบทองฉันไปแล้วคือใช้แบบหนักจริง นะคะ วันนี้ก็ขอล้างไพ่สักนิดนึงนะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนนะคะของทุกๆคน วันนี้อยากจะสื่อสารอะไรกับทุกคนผ่านไพ่บ้าง ก่อนอื่นเฟิร์สขอเช็คพลังงานก่อนนะ พลังงานในช่วงนี้ของทุกคนเป็นไงบ้างคะ พลังงานในช่วงนี้หรอ เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผย หรือว่ามีความกังวล อืม หรือหาทางแบบเหมือนแบบ ยังมีความกังวลใจกับบางเรื่องราวในชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่าเฟิร์สรู้สึกว่าเนี่ยเร็วๆเนี้ยจะได้คำตอบ หรืออีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันก็ได้ที่คุณยังไม่ได้เคลียร์ อย่างเช่นแบบ เอ่อ ฝันเนี้ยที่ ที่ ที่ เอ่อ คืนก่อนหรือคืนไหนก็ตามเนาะ ที่แบบคุณรู้สึกว่าฝันเนี้ยทำไมจำได้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าแบบฝันจะสื่ออะไรกับเรา แต่เฟิร์สจะบอกเลยว่าทุกๆความฝันนะ มักจะสื่อบางอย่าง หนึ่งเลยก็อาจจะมาเตือน มาบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของเราก็ได้ ว่าแบบจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ หรือว่าตัวเราอ่ะติดในเรื่องใดอยู่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าฝันร้ายหรือฝันที่น่ากลัวนะ ที่เฟิร์สฟังมาก็คือ เหมือนจะเป็น feel ที่แบบว่าทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะ เหมือนเป็นสนามเพื่อเตรียม อืม เตรียม เตรียมลงสนามจริงอะ สนามในฝันอะ เหมือนแบบ เหมือนเป็น challenge ใน challenge จิตใจของเราอะ เฟิร์สอธิบายไม่ถูกเนาะ ก็คือแบบ ประมาณว่าสมมุติว่าเรา เราในฝันเรามันน่ากลัวมากอะ อืม นั่นแหละ มันเหมือนเป็นการซ้อมเพื่อให้เราเหมือนแข็ง แข็ง แข็งแกร่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ มาต่อ ปึ้ง อ่ะ โอเค มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องเครียดแน่นอน Nine of Swords ขึ้นมา ไม่รู้ว่าช่วงนี้เฟยคิดว่าหลายๆคนเนาะ พลังงานน่าจะแบบมีการนอนไม่หลับ นอนดึก เหมือนแบบไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไร บางคนไม่รู้นะ แต่บางคนก็มีเรื่องให้คิด แต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงแบบนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ย คือก็ไม่ได้แบบมีเรื่องราวอะไรที่เครียดมากมายนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า เอ่อ ในบางพลังงานก็เห็นว่ามีเรื่องราวเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจ อืม แต่ไพ่ก็ยังไม่ได้บอกเนาะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าแต่ละคนน่ะ ก็คือจะมีเรื่องราวแตกต่างกันไป อืม ไพ่ใบนี้ก็คือแบบกุมขมับเลย กุมหัวเลย ก็คือแบบบางคนอาจจะถึงขั้นแบบปวดหัวก็ได้ ปวดหัวเป็นไมเกรนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ เรามาดูต่อกัน <coughs> หนึ่งเหรียญ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฟยขอเปิดเพิ่มหน่อยนะ สิบไม้เท้า ในความหนักหน่วง ในความเหนื่อยนั้น โอ้โห ไพ่ดาบมา ไพ่ดาบมาสองรอบ แล้วก็มีสิบไม้เท้าอีกนะคะ พลังงานในช่วงนี้เหรอ เหมือน เหมือนคุณมันมีแบบเหมือนเป็นการแบกบางสิ่งบางอย่างไว้มากจนเกินไปอ่ะ มันทั้งมีทั้งความเหนื่อย ทั้งความแบก ทั้งความหนัก อืม ไม่รู้ว่าแบบมันถึงขั้นแบบท้อหรือเปล่า แต่ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นมา ไพ่มันเป็นฟีลที่แบบยังกังวล ยังหาทางออกไม่ได้ หรือว่ายังแบบยังมืดแปดด้านอยู่อ่ะ อืม แต่มันกำลังจะมีโอกาสเข้ามานะ ในช่วงเนี้ยเหมือนถ้าเรา ถ้าเราแบบเปิดตาหรือเราแบบว่าอยู่กับตัวเองหรือทำงานภายในหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันจะมีมือที่ยื่นเข้ามา อืม กำลังจะมีมือที่ยื่นเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณนะคะ เหมือนจงเปิดใจอย่างแรกเลยเปิดใจรับ อืม เราอาจจะแบบ ณ ณ ตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันน่ะ เราอาจจะยังไม่เห็นนะว่าเราจะไปทางไหน เออ เราจะแก้ไขยังไงดี เพราะว่าเนี่ยมันมีการพันธนาการตัวเองไว้ด้วย ดาบปักรอบเลย คือไม่รู้จะไปทางไหน เอา เอาเชือกมามัดมือมัดแขนมัดอะไรของตัวเองไว้ แถมยังปิดตาอีก ก็คือทั้งความคิดทั้งความ เอ่อ อารมณ์มาแบบปิดหมดเลย ไม่ให้เราหาคำตอบเจอ มันทั้งมืดหมด ไม่รู้จะไปทางไหน ทั้งแบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้คนเดียวหลายๆคนเหมือนคุณเป็นเดอะแบกของบ้านก็ได้ ของแบบในบ้านในครอบครัวอะไรเงี้ย คุณแบบแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวเลย ทั้งภาระทั้งหน้าที่ทั้งความรู้สึกทั้งอะไรต่างๆนานา จนมันสะสมมันเหนื่อยอ่ะ อืม จนแบบมันมีความเครียดอ่ะ บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นความเครียดสะสมที่มาส่งผลถึงปัจจุบันก็ได้ แบบความเหนื่อยของคุณน่ะ แล้วทำให้แบบมันกลายเป็นแบบ การนอนไม่หลับ อืม ความ ความแบบฉันจะไปทางไหนดี ฉันจะแก้ไขยังไงดี แต่เชื่อเลยนะว่าไพ่ขึ้นหนึ่งเหรียญมา แสดงว่ากำลังจะมีโอกาส อืม จะ กำลังจะมีแบบบางสิ่งบางอย่างที่ยื่นโอกาสมาให้ อาจจะเป็น เอ่อ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เพราะมือเนี้ยเขามาจากท้องฟ้าใช่ไหม มาจากจะเป็นแบบจักรวาลกำลังแบบส่งโอกาสนี้มาก็ได้สำหรับคุณนะ เหมือนตอนนี้ให้เปิดใจรับ อย่างแรกเลยก็เคลียร์สภาวะ เคลียร์ energy ของเราให้มันแบบว่า เคลียร์ภาชนะของเราให้มันสะอาด ให้มันโล่ง ให้มันเบาสบาย ด้วยอะไร หนึ่งเลย อาจจะไปกลมกลืนกับธรรมชาติ ไป อุ๊ย มีแมลงด้วย ไปอยู่กับธรรมชาติ ไปอยู่กับ ไป เอ่อ healing อะ อะไรก็ได้ที่มันสามารถ recovery เราได้นะคะ แบบฟื้นฟูทั้งจิตใจทั้งร่างกายเราได้ เฟิร์สคิดว่าที่ผ่านมาของคุณก็คือแบบเหนื่อยมามาก เหนื่อยมากๆ แล้วช่วงนี้อาจจะเหนื่อยมากกว่าเดิมด้วย เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆ ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบ เอ่อ เหมือนกับมีสิบมือ แต่จริงๆมีแค่สองมือ มีแค่หนึ่งสมองสองมือใช่ไหม แต่ว่าคุณทำแบบ คิดว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะ เออ feel นั้นคือทำได้ไง แต่คุณก็ทำได้ นั่นแหละ แต่ว่าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบความเหนื่อยสะสม ความเครียดสะสมอะไรเงี้ย เครียดจากงาน หรือเครียดจากอะไรก็ตามแต่เนาะ ที่ ที่แบบเหมือนสถานการณ์ชีวิตของเราอะ ที่เราเจอกันมานะคะ โอเค แล้วขอมาดูใต้สำรับซิว่าคืออะไร ปึ้ง หุยเก้าเหรียญ พลังงานคือดีมาก พลังงานของเศรษฐีนี พลังงานของแบบว่า คนรักตัวเองอะ ความอุดมสมบูรณ์หรือการเก็บเกี่ยวก็ได้ อืม เฟิร์สเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะ เพราะมีทั้งองุ่น มีทั้งใบไม้ มีทั้งแบบนก รู้สึกว่าแบบสิ่งเหล่านี้ที่คุณเป็นอยู่ ที่คุณเจออยู่ หรือในอดีตก็ได้ บางคนอาจจะผ่านแล้วก็ได้นะ เอ่อ บางคนอาจจะ จะกำลังเจออยู่ในช่วงเนี้ย ก็คือเนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไปแล้ว เพราะว่าเนี่ยคุณกำลังจะเป็นอิสระ เหมือนนกที่อยู่ตรงแขนแล้วกำลังพร้อมที่จะโบยบินแล้วอะ คือเขาไม่ได้โดนมัด ไม่ได้ขังกรงใช่ไหม เห็นนกตัวนี้ไหม ไม่ได้ขังกรงนะ ผู้หญิงเขาก็ให้จับเนี่ย เออ จะเหมือนจะเป็นอิสระแล้ว จะไปก็ได้ หรือเธอจะอยู่ก็ได้ อะไรเงี้ย เออ คือมีความกลมเกลียว แล้วเนี่ย คนคนนี้คือเขามีความแบบกลมกลืนกับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน มีความสุขอะไรเงี้ย เออ แสดงว่าแบบมันเหมือนได้ ได้รับการฮีลลิ่งมาแล้ว ได้รับการเยียวยามาแล้ว พลังงานคือเนี่ยมันจะค่อยๆแปลเปลี่ยน จากที่แบบเหนื่อยหนักนะ มันจะค่อยๆได้ฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆ จากเก้าเหรียญเนี่ย มีสิบเหรียญเข้ามายื่นมือมาแล้ว เห็นไหม เนี่ยคือครบมาก ใครที่กำลังเครียดเรื่องเงินอยู่ อะ ถ้าเป็นเรื่องเงิน เดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาแน่นอน จะมีอะไรเข้ามาคุณจะไม่แบบ คือไม่ต้องกังวลไปก่อน ไม่ต้องเครียดไปก่อน อืม ไม่ต้องคิดไปก่อน ถ้ามันเหตุการณ์นั้นน่ะ มันยังมาไม่ถึงใช่ไหม ให้เราเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม นะคะ เพราะว่าเนี่ยกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามา บางคนอาจจะได้รับทรัพย์ก็ได้ในช่วงนี้ หรือเพิ่งได้รับโชคลาภไปก็ได้ โอ้ มีโชคใหญ่ มีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวเรา อ่ะ เฟิร์สขอเปิดพลังงานเพิ่มเนาะ ใช้ไพ่สำหรับนี้ดีกว่า Fantasy Planet Tarot มาดูกันว่าพลังงานอยากจะบอกอะไรอีก เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิด แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูว่าไพ่อยากบอกอะไร จะใช้เป็นไพ่ยานโลก เพราะว่าให้ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าครูรุครูบาอาจารย์สื่อถึงคุณนะคะ อ่ะ มาดูสำหรับนี้ก่อน ว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ไม่รู้ว่าเปิดกี่ใบเนาะ แต่ว่าลองเปิดไปก่อน ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ไหน โอ๊ย โอ๊ย งอเลย วัฏจักรใดๆ เออ อะ เอางี้แล้วกันเนาะ มีความซ้อน มีความแบบเก๋ๆ ปึ้ง ปึ้ง คือทำไมต้องติดคำว่าปึ้ง งงมาก ไอ้เฟิร์ส แล้วก็ร่ำเรียน แล้วก็ปกป้อง เออ เป็นไงล่ะ เลิศมาก แล้วก็กังวลใจเห็นไหม ยังไงก็ขึ้นมา ขึ้นมานี้ไม่พอ ขึ้นมาอันนี้อีกทุกคน อ่ะ แถม ใต้สำรับเป็นอะไร ใฝ่ฝัน นี่เนาะ สวยไหม โอเค วางสวย มั่นอีกแล้ว มั่นว่าวางสวยมากๆ วางตรงนี้ดีกว่า โอเค ตรงนี้นะคะ เห็นไหมทุกคน มันก็ต้องขยับเจคนนี้ขึ้นมาข้างบนปึ้ง อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังงานในช่วงนี้เนาะ ไพ่บอกว่าขึ้นอยู่กับการปรับตัวเรานะ วัฏจักรมากงล้อโชคชะตามันขึ้นมาแล้ว มันเหมือนแบบ ถ้าบ่งบอกไพ่ใบนี้คือเป็นวัฏจักร มันมีวัฏจักรวงจรชีวิตหรืออะไรก็ตามเนาะ แต่เฟิร์สนึกถึงเรื่องของการปรับตัว เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการหมุนเวียนสลับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง แปรปรวน เปลี่ยน แปรเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับการปรับตัวว่าเราจะปรับตัวยังไง ซึ่งไพ่บอกว่าเนี่ย เนี่ยคุณกำลังเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนำมาใช้ในปัจจุบัน สิ่งที่คุณได้พบเจอมาเนี่ย เออ อดีตอะ ในอดีตคุณผ่านอะไรมามากมายแล้ว แล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ อืม ผ่านมาได้ถึงปัจจุบันเนี้ย แล้วถ้าปัจจุบันเนี้ยคุณเจออะไรอีกอะ คุณก็ลองนึกมองย้อนไปถึงอดีตดูว่าคุณยังผ่านมาได้เลย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมีทางไป อืม คุณไพ่ขึ้นมาประมาณว่าแบบ ตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่เก่งมากๆ อืม บางคนคุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าตัวเองเก่งขนาดไหน อาจจะไม่ได้นึกมองขนาดนั้น เพราะด้วยเหตุการณ์ เพราะด้วยสภาวะ หรือความรู้สึกหรืออะไรก็ตาม มันบดบัง มันบดบังสิ่งที่คุณควรจะเห็นในตอนเนี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่ปกป้องขึ้นมา แสดงว่าไม่มีสิ่งใด ดูภาพนี้ชัดๆทุกคน ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะทำอะไรคุณได้ เห็นไหม คุณมีเกราะป้องกันของคุณ อืม คุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คอยปกป้อง เนี่ย ในมือคุณมีแสง หรืออาจจะมอง รอบๆนี้ก็ได้เนี่ยมันมีแบบ เอ่อ เป็นเหมือนผี เป็นเหมือนอะไรสักอย่างที่จะเข้ามาคอยทำร้ายคนเนี้ย แต่ว่าคนเนี้ยเขาไม่กลัวอะไรเลยอะ มันมีเฟิร์สเห็นถึงความกล้าหาญ เห็นถึงแบบพลังที่แบบคุณสามารถจัดการได้ อะ แม้ แม้กระทั่งไม่ว่าใครแบบจะคิดดีหรือไม่ดี หรือว่าอะไรกับคุณ หรือพยายามทำอะไรไม่ดีใส่คุณอะ สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับไปหาตัวของบุคคลนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นเองนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกงี้ เดี๋ยวความกังวลใจเนี่ย ไพ่กังวลใจขึ้นมา ไพ่ The Moon เนาะ ความกังวลใจที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่คุณเป็นอยู่อะ เดี๋ยวจะคลี่คลายในที่สุด อืม สิ่งที่คุณแบบ เขาเรียกอะไรอะ หวังไว้ เออ หรือสิ่งที่คุณปรารถนา มันเป็นจริงได้นะ อย่าเพิ่งแบบตัดพ้อตนเองเด็ดขาด ไพ่ The Star ขึ้นมาเห็นไหม ไพ่ Hope ขึ้นมา Hope หมายความว่าความหวัง อืม ความหวังยังมีอยู่ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรมา อุ๊ยเนี่ย หันมาเจอวาระสุดท้าย บางคนเจ็บหนักเลย อืม บางคนเจ็บหนักเลยที่ผ่านมา หรือบางคนเนี่ยเพิ่งเจอเหตุการณ์หนักๆมาเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าแบบจะไปต่อยังไงแล้ว แต่ความหวังมันยังมีอยู่นะ The Star ขึ้นมา ใบเนี้ยส่งพลังงาน พลังงานจากดวงดาวส่งมาถึงทุกคนเลยอะ ในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม อืม พูดเลยว่าหลังจากเนี้ย จะเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็ได้ อืม จะเรียกว่าแบบ อะไรที่มันแบบคุณคาดไม่ถึง คุณคิดไม่ถึงก็ได้นะคะ มาต่อกันที่ไพ่ยานโลกกัน เรามาดูซิว่า ครูรู้ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ higher self ประจำตัวของคุณ อยากจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่สำหรับนี้บ้างนะคะ มาค่ะ กรีดยากซะด้วยสำหรับนี้เพราะว่าเยอะมาก ไม่รู้จะเปิดกี่ใบอีกแล้ว ก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ ตามฟิลตาม ตามความรู้สึก ครูรู้ครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่สำหรับนี้บ้างคะใบแรก ศัตรูพ่ายแพ้ ใบที่สอง รอคอย ใบที่สาม คู่รัก <coughs> ทำไมชี้มาตรงคู่รัก <laughs> รอคอยคู่รักหรือ ใบที่สี่นะคะ นี่ ใบที่ห้า เพ่งพินิจ ขออีกสักกี่ใบดี ใต้สำรับยับยั้งนะคะ ขอดูเพิ่มสิ ไปไหนไม่ได้ แล้วก็สมาธิ ว้าว โห คลิปนี้คืออลังการมาก พลังงานของครูครูบาอาจารย์คือแบบค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร ท่านบอกว่า เอ่อ ใครก็ตามนะที่พยายามคิดไม่ดีไม่ร้าย หรืออะไรกับตัวคุณน่ะ เขาจะแบบสิ่งนั้นจะสะท้อนกลับไปหาตัวบุคคลนั้นๆจริงๆนะคะ เห็นไหมใบแรกมาเลยศัตรูพ่ายแพ้ ถ้าสมมติคุณกำลังเจอคู่แข่ง คู่ค้า หรือแบบใครที่แบบว่าอิจฉาหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปสูญเสียพลังงานกับสิ่งเหล่านั้นเลย ใครก็ตามที่ว่าคุณ หรือใครก็ตามที่โกงคุณ หรืออะไรก็ตามเนาะที่แบบมีอะไรที่มันแบบว่า มากระทำอะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกกระทำอะนะคะ สิ่งเหล่านั้นน่ะ เมื่อถึงเวลาถึงวาระของเขาอะ เขาจะเจอบทเรียนเหล่านั้นของเขาเอง เหมือนกับเราเนี่ยแหละ เวลาที่เราอดีตเราทำอะไรมา ปัจจุบันเราก็เจอแบบนั้น ให้เราลองย้อนนึกดูว่า ปัจจุบันเนี่ยที่เราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันมาจากผลที่การกระทำของเราในอดีตหรือเปล่า ถ้าเราแบบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและ อืม เนี่ยใบนี้ขึ้นมาเนาะ เพ่งพินิจพิจารณา พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว โฟกัสแล้ว เราหาไม่เจอว่าเป็นเพราะอะไร อืม เอ้ย เราหาไม่เจอว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉัน ฉันไม่เคยทำแบบนี้เลย ก็ให้แสดง ก็ให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นสัญญา การจำได้หมายรู้ หรือการกระทำของเราที่มาจากอดีตชาติก็ได้ เราไม่รู้นะว่าเราอะเกิดวนเวียนมาที่สังสารวัฏเนี่ยกี่ภพกี่ชาติแล้ว เราทำอะไรมาบ้าง อืม เราอาจจะแบบ เป็นอะไรมาบ้างแล้ว เป็น อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือเป็นอะไรมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่ลงมาบนโลกเนี้ย แล้วเราทำอะไรมาบ้างเราก็ไม่รู้ แล้วสิ่งที่เจออยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อืม แต่สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือปัจจุบัน อืม เราแค่ไม่สานต่อไอ้วาระเหล่าเนี้ย หรือกรรมเหล่าเนี้ย เออ ที่เรามอง เราคิดว่ามันเป็นกรรม เราคิดว่ามันเป็นแบบโชคชะตาแบบ ดวงไม่ดีหรืออะไรเงี้ย เราไม่สานต่อให้มัน ให้มันเดือดร้อน ให้เราเดือดร้อนในภายหน้าอีก ปัจจุบันก็คือเราทำดีที่สุด สิ่งที่คุณรอคอยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักก็จะมา อืม หรือหนี้สินน่ะ ที่แบบคุณอยากจะปลด อยากจะเคลียร์เหล่าเนี้ย มันก็จะดีขึ้น อืม เฟิร์สคิดว่าใบเนี้ยน่าจะทุเลา อืม เห็นป่ะใบสิบไม้เท้าขึ้นมาแล้วหนี้ขึ้นมาอีก แสดงว่าแบบมันเหมือนเป็น มัน มันมีส่วนเขาเรียกอะไร หนี้เรื่องของการหนี้สินกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม หนี้สินกรรมจะแก้ยังไง เมื่อกี้มีไพ่ที่เฟิร์สเปิดไอ้ข้างในใช่ปะ มันมีไพ่สมาธิขึ้นด้วย แล้วก็ไพ่ยับยั้งขึ้นมา ไพ่ยับยั้งน่าจะเป็นการยับยั้งกิเลสก็ได้ กิเลสต่างๆ รักโลภโกรธหลงได้หมดเลย บางทีถ้าเกิดว่าแบบให้เราแบบ <coughs> สังเกตดีๆว่าเราอะติดในทางโลกมากจนเกินไปไหม อืม แบบหลง หลงในสิ่งที่เป็นวัตถุทางโลกจนเกินไปไหม พระ ครูรุครูบาอาจารย์พยายามที่จะแบบเหมือน ตบคุณให้เข้ามาในเส้นทาง กลับมาในเส้นทาง กลับมาทำสมาธิ กลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เพื่อที่จะแบบได้แก้ไขบางสิ่งบางอย่าง อย่างน้อยๆอ่ะ มันหนึ่งเลยข้างในจิตใจเราเนี่ยแหละ เราเหมือนได้แบบเจออะไรมาบ้างเนี่ย ตอนนี้จิตเรามันแบบค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยหนักฟุ้งแบบเครียด เออ ความเครียดสะสมหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะ เหมือนแบบครูก็เหมือนส่ง ส่งผ่านพลังงานไพ่นะว่าแบบตัวคุณน่ะไม่ได้อยู่คนเดียว บางคนคุณอาจจะมีผู้พิทักษ์ก็ได้ ใบนี้อาจจะเป็นผู้พิทักษ์ก็ได้นะ ผู้พิทักษ์ประจำตนที่แบบว่าเขาติดตามคุณมากี่ภพกี่ชาติเราไม่ ไม่รู้ เขาคอยแบบอยู่ข้างๆคุณอยู่เสมอ คอย ส่งสัญญาณ คอยส่ง เขาเรียกอะไร คอยส่ง คอยให้กำลังใจ คอยอยู่ข้างๆคุณอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าบางคนคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ อืม หรืออาจจะเป็น อ่า ครูรู้แบบที่เขาส่ง เขาเรียกอะไร ส่งคู่ของคุณมาจริงๆก็ได้ ให้คุณแบบไม่ได้เดินทางเนี้ยคนเดียว ไม่ได้อยู่เส้นทางนี้คนเดียวก็ได้ อืม แต่ว่าอาจจะต้องแก้ไปทีละส่วน แล้วก็สิ่งที่ครูรู้สื่อผ่านก็คือเรื่องของการทำสมาธิ ใครที่แบบไม่ได้ทำนานแล้วอะไรเงี้ย คือควรกลับมานั่งได้แล้ว อย่างน้อยก็แบบนิดนึงก็ได้ วันละห้านาทีอะไรเงี้ย ห้านาทีก็ได้แบบเริ่มต้น หรือใครที่แบบทำอยู่แล้วก็คือทำต่อไป แล้วก็แบบเหมือนให้สังเกต อืม ความคิด สังเกตเป็นผู้ ผู้ดู ผู้เฝ้าดูจิตของเรานะคะ อืม บางคนอาจจะถึงขั้นที่แบบเหมือนคุณไปเจอตัวตนข้างใน ตัวตนที่เป็นแบบฝั่งมืดก็ได้ เฟิร์สไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจ เพราะว่าเฟิร์สอะก็ยังไม่ได้แตกฉาน หรือว่ายังไม่ได้กระจ่างแจ้งขนาดนั้นนะคะ ก็คือแบบอยู่ใน way ที่แบบฝึกอยู่เหมือนกัน โอ้ เราเนี่ยใครที่เข้ามาในช่องเฟิร์สก็แบบเราก็เหมือนเดินทางเส้นเนี้ย เดินเส้นทางเนี้ยไปด้วยกันก็ได้นะคะ แบบ มีอะไรก็ลองมาแชร์กันได้นะคะ โอเค ต่อไปเนาะ น่าจะหมดแล้วนะ อืม เอาข้อความอีกไหม อ่ะ เปิดให้ละกัน เผื่อแบบ เหล่าท่านเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกทุกคนอีก หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้ แสดงว่าเรื่องเนี้ย หรือเรื่องปัจจุบันเนี้ย หรือเรื่องไหนก็ตามเนาะ มันจะต้องเกิดขึ้น มันมีเหตุและผลของมัน เราจงหามันให้เจอ แต่ถ้ายังหาไม่เจอก็ไม่ต้องไปแบบไปกดดันไปเคร่งเครียดกับมันนะ ค่อยๆทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายคุณจะเจอทางออกนะคะ เก้าหนึ่ง เข้าใกล้มันให้มากกว่านี้ อันนี้อะไรเอ่ย หลายๆคนอาจจะอ่านปุ๊บแล้วรู้ปั๊บเลยก็ได้ เฟิร์สไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะนี่ สองสอง ลองใหม่อีกครั้ง ลองใหม่อีกครั้ง ยังนึกไม่ออก ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ อ่ะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ ห้าใบ อย่าหยุดที่จะพยายาม อืม ไม่ว่าจะเผชิญอะไรกันอยู่นะคะ แบบเหมือนครูรู้สื่อผ่านมาว่าแบบให้คุณนะเข้มแข็งให้มากๆ อดทนให้มากๆ สุดท้ายแล้วยังไงก็จะผ่านไปได้ มันจะมีทางเสมอนะคะ เราอาจจะแบบ เราอาจจะเขาเรียกอะไรอะ ต้อง ต้องขยับเข้าไปใกล้มันให้มากกว่าเนี้ย อืม เฟิร์สไม่รู้ว่าเข้าใกล้เรื่องอะไร เราอาจจะอยู่ไกลเกินไป เออ เลยทำให้เรามองไม่เห็นภาพชัดหรืออะไรแบบเนี้ย อืม นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่แบบเหมือนเราคิดว่า เฮ้ย เราควรจะทำใหม่อะ เหมือนแบบสัญชาตญาณมันบอกอะนะคะ ให้ลองอีกสักครั้งหนึ่ง ตอนแรกมันอาจจะไม่ได้ผล แต่พอรอบเนี้ย อืม มีบางสิ่งบางอย่างที่ support คุณอะ เฟิร์สเชื่อว่าเนี่ย เดี๋ยวคุณจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็ใบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ใช่ไหม ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องที่คุณ control ไม่ได้ อะไรก็ตามอะที่เรา control ไม่ได้นะตอนเนี้ย สิ่งรอบนอกต่างๆ ภายนอก สถานการณ์ เหตุการณ์ ผู้คน เรา control ไม่ได้เลย สิ่งที่เรา control ได้ก็คือตัวเราเอง อืม นะคะ แล้วก็อะไรที่แบบสิ่งต่างๆภายนอกเนี่ย ก็คือแบบปล่อยวาง วางให้ได้ เราแต่ละคนก็จะมีวิธีวางแตกต่างกันไป แต่เฟิร์สคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะต้องฝึก อืม ฝึกวาง วางจริงๆ วางจากใจจริงๆ อย่างเช่นการที่แบบมีคนมาแบบด่าเราลับหลังหรืออะไรเงี้ย แล้วเราไปรู้เงี้ย บางคนคือโกรธเลยนะ ไม่ชอบ ไม่ได้เลย จะมาแบบลับหลังอะไรฉัน คือแบบมันฝังใจมาก ไม่ชอบ เนี่ย เราจะวางยังไง วางจากใจจริงๆ วางแบบ วางแบบเข้าใจ ก็อาจจะการ การ เป็นการกลับมาที่ตน กลับมาที่ใจเรา อืม ทำความเข้าใจกับใจเรา พอเราเข้าใจเราปุ๊บ เราอาจจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นก็ได้ แล้วเราอาจจะวางได้มากขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ